สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูกิตติกาอีกเช่นเดิมนะคะ วันนี้นะคะเราจะพบกันในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ภาษาไทยในสัปดาห์ที่แล้วคุณครูให้เด็กๆทำอะไรคะ คุณครูให้เด็กๆนะคะฝึกคัดลายมือนะคะ ด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ จากหนังสือภาษาพาทีนะคะ ในบทที่ 1 เรื่องใบโบกใบบัวนะคะ หลังจากที่เด็กๆนะคะ ฝึกคัดลายมือแล้ว อย่าลืมนะคะ อย่าลืมฝึกอ่านด้วยนะคะ ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะ ไปฝึกคัดลายมือนะคะ จากคำนำเรื่องนะคะ ในบทที่ 2 บทที่ 2 มีชื่อว่าอะไรคะ บทที่ 2 มีชื่อว่าภูผานะคะ คุณครูขอย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ฝึกคัดลายมือ ด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัด จากหนังสือภาษาพาทีนะคะ เรื่องภูผานะคะ ภูผาจะอยู่ในบทที่ 2 นะคะ คัดลายมือนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ คุณครูเคยส่งตัวอย่างให้ดูแล้วนะคะ เราจะคัดลายมือด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ บรรทัดแรกนะคะ เราจะเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนถ้านักเรียนเขียนเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ ขีดเส้นใต้เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลของตัวเองด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เราจะเจอกันในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ